สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล เดเคอาส่งข้อความอำลาแฟนผีปิดฉาก สิบสอง ปี ดาวิด เดเคอาผู้รักษาประตูชาวสเปนยืนยันการอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบชัดเจนแล้ว ปิดฉากเวลา สิบสอง ปีที่น่าจดจำที่โอลด์แทฟฟอร์ด เดเคอาหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วแต่ยังมีความหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กันได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ผู้รักษาประตูวัย สามสิบสอง ปีได้ส่งข้อความยืนยันการอำลาอย่างเป็นทางการ เป็นการตอกย้ำว่าไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กันได้ ผมแค่อยากส่งข้อความนี้ไปยังแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคน เดเคอา กล่าวนะครับผมอยากแสดงความขอบคุณและซาบซึ้งในความรักที่มีให้ผมตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา ผมประสบความสำเร็จอย่างมากนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันผู้เป็นที่รักพาผมมาสู่สโมสรแห่งนี้ ผมรู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้สวมเสื้อตัวนี้เป็นผู้นำทีม เป็นตัวแทนของสถาบันแห่งนี้ สโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกถือเป็นเกียรติที่มอบให้เฉพาะนักฟุตบอลผู้โชคดีเท่านั้นมันเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำและประสบความสำเร็จนับตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ ผมไม่ได้คิดถึงบรรยากาศย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาตั้งแต่วัยหนุ่มเลย เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำมาร่วมกัน ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะเผชิญความท้าทายใหม่ ผลักดันตัวเองอีกครั้งในสภาพแวดล้อมใหม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอยู่ในใจของผมเสมอแมนเชสเตอร์หล่อหลอมผมมา และจะไม่มีวันจากผมไปไหน เราต่างก็เคยผ่านมันมาแล้วทั้งนั้น ทั้งนี้ เดเคอา ลงเฝ้าเสาให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบห้า เกมรวมทุกรายการ นับตั้งแต่ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม ซึ่งเป็นซีซั่นสุดท้ายของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน จากนั้นก็มีแชมป์ เอฟ เอ คัพ หนึ่งสมัย ลีกคัพ สองสมัย คอมมูนิตี้ชิลด์ สามสมัย และยูโรปาลีก หนึ่งสมัยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของ เดเคอา กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ลาก่อนครับ หลวงพ่อเด